เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผม โอ้โอ้โหเฮียอีกแล้วนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมา หาอะไรกินเยาวราชดีกว่า แต่แม่งเอ้ย คนเยอะชิบหายเลยวะ คนอย่างกับหนอนเอาไงเดียกลับไหม ไป เฮ้ย ยังไม่กลับ ไปเดี๋ยวไปหาพาไปหาอะไรอร่อยๆกินดีกว่า ไป จะเก็บสะโพกเอาไว้โยกกับคนที่ใช่ เอาละครับก็มาถึงร้านแรกกันนะฮะวันนี้เป็นร้านเส้งหูฉลามนะฮะวันนี้เราก็สั่งหูฉลามมาหนึ่งหม้อ อ่าโอเค
อยากกินอะไรอยากลองกินอะไร เคยอยากกินอะไรแบบ
มา เดี๋ยวเรามาชิมเลยดีกว่า ต้องใส่พริกไทยนิดนึง ต้องใส่มัสตาร์ดนิดนึง ก็กินแก้มกินแก้มกับผักนี่ ใส่เข้าไป ผักชีหน่อยนึง มาชิมกันเลยคำแรกหูฉลามเส้งหูฉลาม อืม ต้องบอกก่อนว่า ถ้าคนไม่เคยกินเนี่ยมันจะ มันจะกรึบกรึบ ฮะหูฉลามมันจะออกกรึบกรึบวุ้นวุ้นกรึบกรึบ แล้วก็รสชาติเนี่ยผมบอกเลยว่าเส้นเยาวราชเนี่ยร้านเส้งเนี่ย รสชาติดีสุดละเท่าที่ผมกินมา เพราะว่าเด็กๆพ่อชอบซื้อให้กินแม่ชอบซื้อให้กินเขาชอบกินร้านนี้อ่ะ แล้วสูตรบ้านผมนี่กินกับข้าวนะครับ สูตรบ้านผมนี่กินกับข้าวนะหูฉลามนี่กินกับข้าวนะฮะ นี่มันต้องคลุกข้าวอย่างเงี้ย แล้วก็เข้าปากเลย สุดยอดแม่ผมชอบมาก เดี๋ยวรอมีตังค์ก็ซื้อแม่กินนะแม่นะ ก็ราคาก็ตามมันเลย แล้วก็ถ้าเกิดเป็นกระเพาะปลาเนี่ยก็คือน้ำเดียวกันรสชาติเดียวกันกระเพาะปลาก็ถูกหน่อยกินกระเพาะปลาก็ได้ถ้าคนไม่ซีเรียสแต่นี่อยากมารีวิวหูฉลามแต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่หูฉลามแบบเกรดแพงๆอ่ะมันเป็นพวกเศษหูมันเลยถูกไงหม้อสามร้อยหม้อห้าร้อยก็มีหม้อพันก็มีก็ตามปริมาณหูฉลามนะ ไปร้านแรก ขอกินก่อนเดี๋ยวไปเจอกันร้านหน้าโอเค หอยจ้อปูทอง เดี๋ยวลองแล้วหน่อยอร่อยเปล่า มาเทสหน่อยดิจ้อปูทอง รอตั้งนานครึ่งชั่วโมง ก็ กินได้กินได้แต่ไม่สมควรต้องรอครึ่งชั่วโมงไม่เรื่อง ไม่ใช่ไม่อร่อยนะแต่ว่าไม่เท่าไหร่อ่ะด้วยราคาด้วยการรอไม่เท่าไหร่ ไม่ไหว เดี๋ยวนี้ดีกว่า ก๋วยจั๊บหน้าโรงหนัง ก็มีหมึกเจ้าดังอยู่ คนรอเป็นล้านแต่ผมบอกเลยว่าอย่างนั้นอย่างนั้นนะ ไม่เท่าไหร่ แค่มันดูน่ากินเฉยๆผมไม่แดกผมไม่รอหรอก ไปร้านต่อไป อ่าเดี๋ยวมาตบนมหวานหน่อยดีกว่า นี่ร้านนี้ อ่านว่าอะไรกูอ่านไม่ออกเหมือนกัน แต่อร่อยเหมือนกันหมดอะถ้าร้านนมหวานนะ เดี๋ยวกินรังนกนมสดกับบัวลอยน้ำขิง รอ รอทุกร้านเยาวราชอะไม่มีร้านไหนไม่รอ ไป
ของหวานไหมคะ ดูเมนูได้นะคะ
ก็กินน้ำขิงร้อนๆกับแป้งห่อ งาดำแล้วก็ผสมน้ำตาลอร่อย แป้งเหนียวนุ่ม น้ำขิงหอมๆ ข้างในหวานๆเข้ากัน รังนกนมสด อ่าชื่นใจ กินแล้วสดชื่น หวานกำลังดีหอมนมสด เทปแปะก๊วยเลย
ตรงนี้ได้เลยครับ
กินเพลิน อันนี้ก็ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบรังนกบัวลอยน้ำขิงไม่สามสิบบาท ไปเดินเดินเล่นต่อ อ่ะเมื่อกี้เดินมาเจอร้านข้าวต้มปลา อยู่ในซอยเนี่ยซอยเท็กซัสเนี่ยแหละร้านข้าวต้มปลายู่หวด เทสหน่อยเนี่ยแค่ไหนวะ อืม เนื้อปลาสด ดี ปลาสดดีเด้ง น้ำน้ำไอ้น้ำข้าวต้มก็รสแบบจืดๆกลางๆแต่ว่า เขามีตัวนี้มาให้เนี่ย ซอสเต้าเจี้ยว นี่ซอสเต้าเจี้ยว กินกับข้าวต้มปลา มา อืม ใส่ซอสเต้าเจี้ยวแล้วอร่อย กลิ่นไม่ได้แรงมากเข้มข้น เข้ากันเข้ากับข้าวต้มปลา นี่เป็นปลากระพงทะเลนะ เนื้อสดแน่น อืม กินแล้วโล่ง กินกับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวเอ้ยกินกับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยว โล่งอร่อย ตัวนี้ก็แปดสิบบาทก็ใครสนใจก็มาเทสได้ ไม่ต้องรอนานแต่ราคาก็สูงนิดนึงเพราะว่าปลากระพงอะ พงทะเล อ่ะขอตัวกินหน่อย เจอร้านหน้า อ่ะมาร้านหอยแครงในตำนานนะฮะ หอยแครงเท็กซัส เห็นใครมาก็ต้องกิน ชิมแล้วหน่อยเนี่ย ขนาดไหน หอยสด น้ำจิ้มก็เปรี้ยวเค็มเผ็ด ก็กินได้ อันนี้ก็จานละร้อย หอยแครงก็ร้อยหนึ่งหอยแมงภู่ก็ร้อยหนึ่ง ชิมแมงภู่อ่ะ
รับน้ำอะไรไหมคะ
ยังครับ
กล้วยหรอกล้วยกระเจี๊ยบ
เดี๋ยวก่อนครับ
อะไร
น้ำจิ้มมีสองอย่างมีน้ำจิ้มซีฟู้ดธรรมดาน้ำจิ้มถั่ว นี่น้ำจิ้มถั่ว น้ำจิ้มถั่วก็จะออกหวานๆหน่อย ก็ ซอยเท็กซัสร้านหอย ลองดูได้ ไป เอาละครับก็จบไปอีกหนึ่งวันวันนี้ก็มากินหาอะไรกินเยาวราชใครชอบร้านไหนก็ลองไปเทสดูลิ้นแต่ละคนไม่เหมือนกันเพลินผมลิ้นก็นั่งเทพ อันไหนที่บอกเสียเวลารอเชื่อผมว่าอย่ารอเลยมันไม่ไม่เท่าไหร่หรอกก็เพื่อนๆพี่น้องคนไหนถ้าอยากให้ผมไปชิมร้านไหนแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะฮะ ร้านไหนที่พวกคุณคิดว่าอร่อยๆอ่ะเออเดี๋ยวผมไปลองพิสูจน์ลิ้นผมหน่อยดิว่าขนาดไหน แต่ถ้าไม่อร่อยไม่ต้องเม้นมานะ ผมไม่อวยนะร้านอ่ะ ถ้าชอบคลิปนี้แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ แล้วเดี๋ยวพาไปกินอะไรต่อคลิปหน้าตามดูไป
คิดอยู่ทุกวัน คิดอยู่ทุกคืน คิดว่าสักวันตัวฉันคงถูกลืม น้อยลงทุกวัน ที่เราคุยกันเพราะว่าอะไรเธอถึงได้เปลี่ยนไป คิดแต่ไม่ถึงคิดคิดแต่ไม่ถึงเธอคิดแต่ไม่ถึงคิดคิดแต่ไม่ถึงเธอเธอรู้บ้างไหม